สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูสแตนเลสผสมไม้อลูมิเนียมสีเทาบานเลื่อนสลับพร้อมรั้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านแก้วการวิวค่ะ ถนนเพิ่มสินของเรานี่เองนะคะ อยู่เขตสายไหมค่ะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ บ้านลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากประตูเก่านะคะ เป็นประตูสแตนเลสบานเลื่อนสลับไปสลับมา การใช้งานจะเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวา อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีหูช้างให้นอกใน มีมือจับให้ หน้ากว้างจะอยู่ที่ หก เมตร หน้าลึก หก เมตร ความสูงของประตู หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ เราเลื่อนไปแบบนี้นะคะ ประตูบานนี้ สามเมตรยี่สิบ ประตูซ้ายขวาความกว้างไม่เท่ากันนะคะ เราเลื่อนปิดไปแบบนี้สวยๆ เงาเงาเบาๆไปแบบนี้เลย สแตนเลสเป็นเกรดสามศูนย์สี่เท่านั้นนะคะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ที่เราเห็นสีเทาๆคืออลูมิเนียมหน้าสี่นิ้วนะคะ หน้ากว้างสิบเซน ด้านนี้จะเลื่อนได้แบบนี้ มีหูช้างล็อกให้นะคะ นอกในเลื่อนไปแบบนี้ วางไปสองรางนะคะ เป็นงานสแตนเลสนะคะ บานนี้จะอยู่ที่สามเมตรยี่สิบ กว้างๆไปแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากจอดรถได้สองคันนะคะ ซ้ายขวา แต่ต้องการเปิดประตูแค่เพียงบานใดบานหนึ่งเวลาจอดนะคะ เราปิดไปแบบนี้นะคะ ล็อกได้แบบนี้เลย ข้างบ้านจะมีรั้วนะคะ เป็นรั้วสแตนเลสแบบติดตายนะคะ เราเข้ามาดูรั้วกันค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสแตนเลสช่องแสงตามปูนนี้เลยนะคะ ช่องนี้เลยตามปูนแนวปูนนี้เลยนะคะ ลูกค้าทาสี เปลี่ยนจากรั้วเก่าๆเป็นรั้วสแตนเลสผสมอลูมิเนียมสีเทานะคะ น็อตที่เราใช้ยิงเป็นน็อตสแตนเลสนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานประตูงานรั้วสแตนเลสทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูสแตนเลสบานเลื่อนสลับพร้อมรั้วไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ